ได้เราก็เหมือนหมอตาบอด
ค่ะ
นวดคำไปเรื่อย
ไม่ไม่รู้จะไปรักษาตรงไหน
ใช่ไหมจะไปรักษาตรงไหน เมื่อกี้คนไข้ตอนงอเนี่ยดูนะครับ นอนคว่ำตามสบายนะครับ ตอนนี้เจ็บไหม
แขนเหยียดไปเลยค่ะ
อ่าอ่า ตอนนี้เจ็บไหม ยังไม่เจ็บนะครับ หมอดันเข้าไปเจ็บแล้วใช่ไหมตรงไหนก็พับเลยนะ
หน้าหน้า
อ๋อ
หน้า
อ๋อนี่ตึงเส้นนี้ อ่าตึงแล้วตรงเนี้ยตรงตรงข้างในเนี่ย อ่าอยู่ในนี้นะ โอเค ตรงนี้ก็มีกล้ามเนื้อของกลุ่ม hamstring ด้านหลังเนี่ยมาเกาะ กล้ามเนื้อ gastroc มาเกาะตรงข้อพับ hamstring ทำหน้าที่งอ
อือฮึ
gastroc ตัวนี้ก็ช่วยในการดัน แล้วก็มาช่วยในการงอเข่าด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอนงอแล้วเจ็บ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
แสดงว่า structure แถวนี้คืออะไร นะ เราก็ต้องดู นะ ตรงนี้มีถุงน้ำข้างในมีเส้นเลือดเส้นประสาทเชิญเลยครับเชิญ
ถุงน้ำแสดง
นะครับ เส้นเลือดเส้นประสาทจะถ้าเป็นเส้นเลือดจะบ่งบอกถึงอาการเย็นชา ถ้ามีการถูกกดทับ ถ้าเส้นประสาทจะมีอาการชา แต่คนไข้เจ็บมันจะเป็นเอ็นกล้ามเนื้อ
ชา แสดงว่าเป็นที่เอ็น
อ่า เป็นเอ็นกล้ามเนื้อ ligament ซะมากกว่านะบางทีอาการก็เป็นตัวบ่งบอกรอยโรค เราต้องรู้พฤติกรรมของส่วนต่างๆ นะ เดี๋ยวนะอาจารย์จะกดเช็คดูนะ อ่า เจ็บไหม
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
นี่นะนะ ใช่ไหม
ตรงนั้นแหละตรงนั้น
นี่ไงเป็นเอ็นนี่ไงเห็นไหม
เป็นริมเนี่ย
อ่า นี่ แล้วตรงนี้เป็นปมกระดูก กล้ามเนื้อ ไอ้กล้ามเนื้อตัวนี้จะมาเกาะกระดูก เป็นจุดเกาะปลาย หรือจุดเกาะต้นพอดี พวกนี้มักจะเป็นจุดปัญหา นี่ไงมีเส้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
สมัยก่อนหนูไปเรียนหนูไปก้าวกด
นี่ไงดิ้นดิ้นใช่ไหม นี่ไงดิ้นอยู่นี่
อ๋ออยู่ในเอ็น
เป็นเส้นเอ็นของตัวนี้ แล้วเราก็ไล่มาที่กล้ามเนื้อ
เอ็นที่
เจ็บไหม
อืม
เจ็บไหม เจ็บ เห็นไหมจริงๆก็คือกล้ามเนื้อของเอ็นของพวกนี้วิ่งมาเกาะ
ต้องจับต้องขอจับอาจารย์
กระดูก นี่แหละ คุณต้องมา feel ดู
อยากต้องต้องสัมผัส
พ่อเป็นไงครับ เป็นไงนะเข่า
เนี่ยนะ
อาการ